อ่ะเอาออกมาก่อน
ทำขนมเมื่อ
อ่ะ ทำขนมอะไรคะ
ฮาโลวีน
ฮาโลวีน
นี่ค่ะก็จะมี เยลลี่เส้น
ที่
ช็อกโกแลตสองห่อ
และ อะไร
ไหนชูให้เพื่อนๆดูสิมันไม่เห็นเลย
เดี๋ยวพี่ชูให้ อ่ะฟังซีชู
อันนี้เป็นเยลลี่เส้น อันนี้เป็น
อันนี้เป็น
เป็นแครกเกอร์ชีส
แครกเกอร์ชีส
ช็อกโกแลต ช็อกโกแบร์ ช็อกโกแบร์หอมหวานมา
ช็อกโกแบร์หอมหวานมาก แล้วของน้องซีแกะกันเลยนะคะ
แกะกันเลย
เราไปลุยกันเลย
ตกแต่งเหรอ
เอากรรไกรอยู่ไหนเอากรรไกรมา
ตกแต่งตรงไหนวะ
กรรไกรอยู่ไหนอะ
เอาใช้กรรไกรตัด
กรรไกรอยู่กับคุณ
เริ่มตกแต่งก่อนเลย
เรามาเริ่ม
อย่าเพิ่งตกแต่งนะไม่ใช่มันต้องวางอันนี้ก่อน
อ่าทำตามน้องซีนะคะ ก่อนอื่นเราต้อง
หนู เธอก่อนรอก่อน
เดี๋ยวใจเย็นๆคุณแม่ตัดให้ พี่อ้ำมามา แม่ตัดให้ทุกคนเลย แครกเกอร์รสชีสนะคะ ใช้ยี่ห้อโอเค
อ้าวแฟนซีเอาของพี่
แครมอ่ะ
อันหนึ่งแผ่นนะนี่ทำ
หนึ่งแผ่นแล้วก็บีบซอสนะคะ
พี่ขอสองแผ่นได้ไหม
หนาเกินลูก เดี๋ยวคุณแม่จะตัดสปาเกตตี้ สปาเกตโต้
ก็
บีบน้อยๆนะ สปาเกตโต้
ไม่ออก
ทำเป็นตัวอะไรดี
ไม่ใช่มันต้องต้องใช้ช้อนเกลี่ยนะคะ
ต้องใช้ช้อนเกลี่ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แม่ไปเอาช้อนให้หน่อย
ต้องใช้ช้อนเกลี่ย
นี่ไม่ทันแล้วนะ
เฮ้ยยังไม่ปิดยังไม่ปิด
ไม่ทันแล้วอ่ะ ต่อไปเยลลี่
ไม่
เยลลี่
เฮ้ยตัดก่อน
ตัดเดี๋ยวพี่ดึงก่อนเออดึงแล้ว พี่ดึงแล้ว
หนึ่ง
พี่ก็ทำเสร็จก่อนน้องแฟนซีนะคะ มาดูตัดให้
อ่ะค่ะ ช้อนคนละอัน อาวุธคนละอัน
อ้าว
ต้องปิด
ใครจะ ใครจะทำเป็นรูปอะไรบ้าง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้น
ไม่เป็นไร create ได้เต็มที่
แต่พี่แอมไม่ใช่
อ๋อ น้องซีจะให้ทำเป็นแมงมุมลูกแบบมีขายื่นเนาะ แบบขายื่นออกมา
พี่อยากทำเป็นสปาเอ้ยเป็นแฮม
แฮมใช่ไหมลูก แฮมสองชั้นนะคะ แฮมสองชั้นก็บีบอันนี้ไปอีกชั้นหนึ่งก็ได้ แล้วก็โปะลงไปค่ะ เอาเส้นม้วนวนกันไป
อันนี้
แบบนี้นะคะโปะเลย เออไหนโชว์คุณผู้ชมสิคะ เหมือนแฮมเบอร์เกอร์มากๆเลย ส่วนของน้องซี ค่ะขาแมงมุม
แมงมุมค่ะ
เดี๋ยวแม่วัดก่อนนะ
ทำแมงมุม
ไม่ แอบเปรี้ยว
เปรี้ยว เปรี้ยวเยลลี่
ไม่ใช่ อันนี้
สตรอเบอรี่เปรี้ยว อ่ะ
คาดลงไปฟริงเป็นขานะคะ เอากี่เส้นคะลูก
แม่แม่
เอาสองเส้น แมงมุมตัวนี้ขายาวเกิน คุณแม่ก็จะตัด
อันนี้อ่ะ อืมกินเถอะ กินได้เลย อย่างอร่อยเลยเนาะแฟนซี
แล้วคุณแม่ก็จะ
ดูหนูนะคะคุณดูนะ
อืมกินอย่างอร่อยเลย
ตกแต่งไปด้วย
แม่โดนดู
เวอร์มากเลย นี่ปิดฝาเป็นตัวแมงมุมแล้วค่ะคุณผู้ชม
ต่อไปเอาช็อกโกแลตมาราดตา
ตกแต่งเป็นดวงตาค่ะ
แล้วก็ปาก่อน
ไหนพี่อ้ำลองทำตามน้องซิเหมือนน้องไหม
พี่จะตกแต่ง
มันมีอีกเยอะ
พี่จะทำคิ้ว
คิ้วเหรอคะ
<laughs> ตาข้างเดียว
ได้ให้มันเหมือน อันนั้นดีไหมคะ มันจะได้สวย
นี่แฟนซีพี่เสร็จแล้ว แฟนซี นี่แฟนซี นี่
เดี๋ยวก่อน ราดราดช็อกโกแลต ขอยืมช็อกโกแลตหน่อยมันหมด
อ้าวของพี่ก็หมด น่ะ
ฟริง
ใช่แล้วค่ะของหนู
ของแฟนซีไม่หมดช็อกโกแลต พี่จะตกแต่งทำผม
ทำผมเหรอคะ แล้วกินนะว่าของตัวเองรสชาติเป็นยังไงอร่อยไหม อือหือ อร่อยหรือเปรี้ยวลูก
อะไร
ดูนะ ดูหน้าตาแล้วแม่ว่าเปรี้ยวมากกว่า
พี่ชิมละเปรี้ยวเคยกินแล้ว
แย่ ผมไม่อยากกินน่ะ
อันนี้ พี่เหมือนหน้าคนมาก
เป็นไงอ่ะไม่บอกคุณผู้ชมเลยอ่ะตั้งหน้าตั้งตากินเลยอ่ะ
อร่อยค่ะ
ผมทำเสร็จ
หนูทำเสร็จรูปอะไรรูปพี่อ้ำ present สิคะ
หนูทำรูปแมงมุมฮาโลวีน
ไหนโชว์ให้คุณเพื่อนๆดูสิ
ได้หนู
อ้าวเก่งมาก
ของพี่เป็นรูปคน
รูปคน แล้วตรงนั้นคืออะไรลูกลูกกระตาเหรอ
ข้างเดียว
ข้างเดียวมีตาข้างเดียวทำอีกข้างนึงเลยอ๋อตาข้างเดียวก็คือมินเนี่ยนใช่ไหมคะ
มินเนียน
ตบปากสีฟ้า
ใช่ใช่
คิ้ว ไม่มีผม
ไม่มีผมก็เป็นมินเนียน
มินเนี่ยนมีผมสามอัน พี่จะกินช็อกโกแลตก่อน พี่สวย เอาเอาเอา
สวยผมดูชอบรูปแม่จะดู
คืออะไรอ่ะ
หกใส่
หกใสโดดไปเลย
หนูยังไม่ได้โดนเลยนะเนี่ย
ต่อไปใส่ใหม่หรือว่าจะวาง
เดี๋ยวกันนะ
ใส่ใหม่
สำเร็จกินเลยนะ กินเลยนะ
หนูไม่กินนะหนูไม่ชอบกินเค้กก็ชีส